กระทรวงการคลังนะคะได้เปิดแผนยุทธศาสตร์การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ครอบคลุมทั้งเรื่องของการเลือกกลุ่มสินค้าที่พร้อมทั้งด้านตลาดแล้วก็มาตรฐานนะคะเพื่อที่จะให้ภาครัฐนั้นเป็นผู้นำขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวค่ะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วย นายเบญจรงค์สุวรรณคีรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดแผนยุทธศาสตร์การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและพิธีลงนามบันทึกแสดงเจตจำนงร่วมกับพันธมิตรด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศเพื่อร่วมผลักดันการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมทั่วประเทศ นางแพทริเซียมงคลวานิชอธิบดีกรมบัญชีกลางบอกว่ากรมบัญชีกลางได้กำหนดแนวทางส่งเสริมการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบตั้งแต่การจัดทำยุทธศาสตร์การคัดเลือกกลุ่มสินค้าและบริการที่มีความพร้อมทั้งด้านตลาดและมาตรฐานอาทิปูนซีเมนต์สีทาอาคารกระดาษ เอ สี่ รวมถึงการกำหนดแนวทางปฏิบัติให้หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนอกจากนี้ยังคัดเลือกหน่วยงานนำร่องเพื่อร่วมผลักดันการใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและปรับปรุงระบบ อี จี พี เพื่อรองรับการจัดซื้อสินค้าเขียวและการติดตามผลการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและทันสมัยขณะนี้มีหน่วยงานที่จะใช้การจัดซื้อจัดจ้างรูปแบบใหม่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว ยี่สิบเก้า หน่วยงานนำโดยกระทรวงการคลังและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมงบประมาณรวมกว่า สามพัน ล้านบาทข้อกำหนดการจัดซื้อจัดจ้างนี้ค่ะก็จะทำให้ภาครัฐเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวกระตุ้นผู้ประกอบการพัฒนานวัตกรรมสินค้าเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว
แต่เรามีเป้าหมายที่บอกบอกว่าปีนี้เราอยากจะเห็น สามพัน ล้านบาทเป็นอย่างน้อย แล้วเป้าหมายจะเพิ่มขึ้นอย่าง challenging หรือท้าทายขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราภาครัฐเนี่ยผลักดัน เราเชื่อว่ามันจะเป็น demand driven นะคะ หรือการแรงผลักแรงผลักจากคนอุปสงค์การซื้อทำให้ คนขายเนี่ยเข้ามาเยอะ จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมีการผลิตสินค้าสีเขียวเยอะนะคะ แต่ไม่มีใครสนใจ ภาครัฐ ที่จะมาขายกับภาครัฐ เพราะภาครัฐไม่เคยพูดว่าภาครัฐเนี่ยจะผลักดันในเรื่องนี้ แต่ต่อไปจากนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าถ้าท่านมีเราซื้อของภาครัฐ